ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนาย จอห์นนี่นะ ก็มาอยู่กับเกม Slender Man แล้วก็
เซนเดอร์ท็อปปี้
<laughs> ยังอะแล้วก็มาอยู่กับแขกพิเศษ ชื่ออะไรฮะ
คุณก้องครับ
เป็นน้องชายผมเอง นะ
วันนี้เราจะไปหาพี่เซนเดอร์
น้องผมปัญญาอ่อนนิดนึงนะ เฮ้ย โอ้โห
เซนเดอร์แป๊ปปี้
เป็นการเล่นครั้งแรกนะ
มันคือเซนเดอร์แป๊บซี่นะครับลองคอยดู
เป็นการเล่นครั้งแรก โทษ โอ้โห
วิ่งดิ
มันไม่วิ่ง เอ้ย วิ่งได้เหรอ
ฉายดิ ตรงต้นไม้
ต้นไม้
ทางใหญ่ต้นไม้ใหญ่นะเนี่ย
<laughs>
ต้นไม้ไร้ใบอ่ะ
สรุปมึงจะมาเป็นพี่กูไหมกล้อง
<laughs>
โอ้ ฮะ มันยังไม่ออกฮะ ไอผีผอม โอ
นี่ไงกระดาษครับ
้ อู้มันเก็บไงวะ อ๋อ
โอ้เรียบร้อยนั่นไงเพลงมาแล้วนะ โอ
เสียงกลอง้มึงนี่
ย
ไอ้
นี่มันพี่มากนะ
<laughs> พี่มาค่ะ
ออกข้างหน้าลบกันอยู่เว้ย ข้างหน้าลบกันอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยใจเต้นว่ะสัตว์
มาผมเล่นแทนผมเก่ง
โอ้ย เมื่อกี้มึงยังมานั่งข้างๆกูอยู่เลยนะกล้อง
ต้องใจกล้าเว้ย
นะ ท่านผู้ชมต้อง
นั่นครับรถ
ท่านผู้ชมต้องดูเต็มจอนะ
นี่มันรถขายดินไม่ใช่เหรอ
ท่านผู้ชมต้องดูเต็มจอนะ นะ เกมนี้ต่อให้ตายยังไงก็ไม่เล่นคนเดียวแน่นอนฮะ อุ้ยกระดาษ โอ้ไม่ใช่เหี้ย
ปวดขี้โอ้ยปวดขี้เข้าห้องน้ำก่อน
วิสั่นแล้วว่ะ เปิดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อ๋อรู้แล้วถีบเลย ลุงอยู่ไหมลุง
มีปะมีกระดาษนะ
นี่ไง
อู้ อู้แผ่นที่สองแล้ว เยดโด
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วซ้ายดีไปทางซ้ายดีนะ
มาครับ มาครับ
ไปดีนะโถ โอ้ยเสียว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 
อะ
ดีนะมันไม่ใช่เซนเดอร์ภาคไปหานั่น
มัน
ที่ไปหาลุงคอฟฟี่อ่ะอ๋อวนกลับมาที่เดิมเนี่ย
ไม่ใช่ เกมนี้ ต้องถ้าเกิดใจไม่ถึงเล่นต้องมีเพื่อนมานั่งอยู่ด้วยนะ
อย่างผมเนี่ย เมื่อกี้อะไร
เฮ้ย อะไรวะ
หลังเอ้ยเสียวเมื่อกี้แค่ควัน
เมื่อกี้ได้ดูคลิปนะฮะ เป็นภาคนี้เลย แล้วไม่นึกไม่ถึงด้วยว่าแม่งจะมาเล่นภาคนี้จริงๆนะฮะ มึงต้องให้กูเต้น
มันเดินเหยียบหายมันแกบกอกแกบกอกเฮ้ยนี่มันรถคันสีฟ้านี่หว่า ทำหาเลยวะรถ คุณขับไปไหนอ่ะ
โอ้ อุ้ยใบที่สามเจ็ด
โอ้ย
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ
ไม่เอานะ พี่เซนเดอร์อะไรนะ
Slender Talkie ไม่ใช่
<laughs>
Slender Man
เซนเดอร์แมว
แมนนะแมนไม่ใช่แมว Slender แมว โอ้
หลัง
โอ้เหี้ย
ครับพี่ฮันหันไปดูหน่อยครับ
โอ้
ชัดแจ๋ว
โอ้ โอ้ไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
นี่ไงนี่ไงนั่งหิน
อู้
นี่อุโมงค์นี่หว่า
ไอ้เหี้ยขนลุกแล้วสัตว์ขนลุกแล้ว ขนลุกแล้ว
ลุงคอฟฟี่อยู่ปะครับ
ขนลุกแล้วขนลุกแล้วอู้ไม่เข้าครับไม่เข้า อู
หลัง้หันไปดูหน่อย
มาครับโอ้
โอ้ชัดแจ๋ว
โอ้เย็ดโต
ชัดแจ๋วคลิปนี้เป็นคลิปที่เห็นพี่เซนเดอร์แมวมากที่สุดนะ จะเมื่อไหร่
โอ้เหี้ย
โอ้ยังอยู่ เขาเมื่อเขาจะมาทักเราเขาจะมาใส่ให้เราแน่
กู ทำเหี้ยอะไรให้มึง
นี่ไงห้องน้ำ
กูทำเหี้ยอะไรให้มึงอะ
เหนื่อยแล้วหลัง อย่าเข้าเลยอู
โอ้
้
โอ้ โอ้พี่ครับผมยอมแล้วไอ้เหี้ยอยากจะกดเกมออกจริงๆ
โอ้ย กูเปิดเยี่ยวนี่เยี่ยวแตกแล้ว
โอ้ ชิบหายครับ
มันเป็นห่าเลยวะ
โอ้โห
อย่าโอ้ ขนาดยังไม่เห็นตัวลองหันไปแป๊บแป๊บกลับเลย
มันหันทำไมล่ะครับ ไอ้เห
โอ้โหมันเยี่ยวอี้ยู่อย่าหันมันไม่ให้ดู
ย มันจะตามกูอีกนานไหม
อ๋อเราต้องบอกว่ามันขอแลกไฟฉายหน่อย
Slender เอ๋ย
ไฟฉายนี้ไฟมันไม่ค่อยดีถ่านจะหมดแลกกับมันเนี่ย
Slender เอ๋ย
เซนเดอร์แมว
ให้ข้าไปอย่างสงบเสงี่ยมเถอะอย่าได้มาจองเวรจองกรรมข้าเลย
โอ้ย มันบอกไม่ได้
ให้ข้าไปอย่าง
มันจะ
มันไปแล้ว
ไม่โอ้ย
โอ้ แม่งไปข้างหลังกูนี่ไง
ไอ เปลือก
อู้ขนลุกแล้วสัตว์เอ้ย
นี่
อู้
ทางหลบทางเดียวก็คือขุดดิน
เอ้ยรู้ละ ไม่ใช่ Minecraft นะ
ติงตองมาโอ้ย
โอ้ซ้ายมืออู้ซ้ายมือ
ขอ อุ้ยเขายืนเก๊กท่าหาแถวตรงแถวตรงเคารพธงชาติ
โอ้
เป็นหาอะไรหอบแดกวะ แค่เซนเดอร์หลัง
หลังเหรอ
เฮ้ย
แน่ใจนะว่าใจ
ขวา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 
กล้องโอ้โอ้ยตกใจกล้องแน่ใจนะว่าจะให้พี่หันน่ะ
ไปทางนู้น ไม่อยู่แล้วอยู่นี่วะ
โอ้ แม่งแอบอยู่หลังต้น้ไม้ชัดเจนจ้า
โอ อ้าวรู้อ้าวสวยแล้วไง
อ้าว นี่กูมาสุดแมปแล้วเนี่ย เสียงดนตรีมึงเผาๆเหอะ กูของร้องล่ะ
บอกตุ้มเตะตุ้มตุ้มตุ้มเตะ
กูของร้อง กูขอร้องล่ะแมนเอ๋ย
แมน
ให้พ่อไปอย่างสงบเถอะลูก
แล้วพ่อ
อู้ชนต้นไม้ฮะ
อ้าว
โอ้
คางคกแถวนี้มีด้วยเหรอ ไหนดูหน่อยดูหน่อยมีคางคกปะ นั่นมันอ๋อที่กั้นเลยมันสวนอนุรักษ์คางคกนี่หว่า
ไอ้เหี้ยมึงเอ้ย
ขวาขวาเดินไปตามทางที่ไม่มีหญ้าดิ
อ๋อรู้แล้ว
ทำไม นี่ไงหิน อะไรวะเนี่ย
เชี่ยอะไรวะ
นี่มันดิวโด้นี่หว่า
ดิวโด ฮะ
นี่ไงกระดาษเจอแล้ว
เอ้ย ติง้
โอ เสียงหายจอมจอม
เหลืออีกไม่กี่แผ่นนะเหลืออีกไม่กี่แผ่นเหลืออีกไม่กี่แผ่น
เหลือไม่กี่แผ่นเหลือ4แผ่น
เหลืออีกไม่กี่แผ่น โอ้ หายใจลึกๆฮะ
โอ้ยปวดเยี่ยว
ฮะ <laughs> พอดี ตอนนี้เก่งแบบสุดๆแล้ว ไม่ตรงนี้มันต้องไปจุดแบบเด่นเด่นเด่นอะ มันถึงจะมีกระดาษให้ เฮ้ย เฮ้ย แม่งตามอยู่ปะวะ
ตามอยู่ดิ หันดิ
กูขวัญก็ หนึ่ง สอง สะ
ไม่อยู่แล้ว
อ้าว
เย่รอดแล้วนะ
แป๊บนะขอตัดคลิป
ผมว่าต่อไปไปเล่นเซนโลดีกว่ามา
อ่ะ ถ้า
เสร็จแล้วไปเล่นเซนโลดีกว่า
ตอนนี้เมื่อกี้แม่เรียกฮะขออภัยด้วย
ซ้าย ซ้าย
ขออภัยด้วยฮะ
ไม่เรียกไป
เปิดไฟหน้าบ้านนะเปิด
แล้วก็ใส่กางเกงนะ อ๋อกระเป๋านะครับใส่กางเกง ลองเกงใช่
โอ้อู้
ซ้ายเมื่อกี้เอาวนกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย
เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ภาพ
ขวา
โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้มัน จอคอมมันลายหรือ Slender Man มาเยือน ใช่ไหม
พี่ออกมาเยี่ยม
มึงไม่ต้องมาเยี่ยมครับมึง
เขาบอกว่าเขาจะให้แบรนด์รังนกแท้
<laughs> สุกัดสกัดทุย
ใช่ใช่
โอ้ คุณเอ้ย
นี่เขาเรียกว่า ดิโก้
โอ้เยอะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
โอ้ไอ้วุ้นน่ะ
โจโจ โอ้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 
อุ้ย ไกลชิด
โอ้ โอ้
พี่วันเมื่อกี้อะไร
โอ้เยี่ย
พอดีไม่ได้มองมัวแต่เล่นดิวโด
เยี่ยวแทบเล็ดอีสัน
อะไรอะไรอะไร
เมื่อกี้แม่งเป็นภาพ
โผล่มาข้างหน้าใช่ไหม
โอ้
โอ้ยฟัน
โอ้ เย็ดโดกูยอมมึงแล้วครับมึงจะเอาเหี้ยอะไรมึงจะเอาเหี้ยอะไรมึงจะเอาเหี้ยอะไรจากก
โอ้ย อันนี้กลัวสุดูขีดเลยแล้วเพื่อนผมมัน ไม่อยากเล่นมองอย่างนี้แหละพวกไอเนสอ่ะ
โอ้ โอ้
โอ้ย
ขอแค่อย่ามองมึงก็พอใช่ไหม ไอ้เชี่ยไม่อยู่ขวามือไม่อยู่ขวามือ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ย ไม่ไม่ไม่ครับ
นี่เหมือนเดินเข้าไปหามัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยขวามือขวามือขวามือภาพจัดหยาบ
ซ้ายขวาซ้ายขวาจะเอ
โอ้ โอ้
พี่เขาบอกพี่เขาอยากกินไข่ต้ม นี่มันต้นไม่มีใบว่ะ
โอ้อยากกินไข่ต้มว่ะ
นี่มันเรากลับมากลางป่าปะเนี่ย
อู้หลัง
เดี๋ยวมันก็ว้ามาข้างหน้าหรอก พี่เวฟอยู่ด้วยนี่จะไม่กลัวเลยนะ
พี่เวฟนะฮะเขา คนที่ชื่อว่าเวฟเขาก็เป็นคนที่
เหี้ยสุดๆพูดเล่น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 
ไม่ดี เป็นคนที่แนะนำมา ให้ผมเล่นเกมแล้ว เกม อื่นๆนะเขาก็เอาเกมมาลงให้ผม เป็นคนที่ค่อนข้างมีบุญคุณเลยทีเดียว
ใช่แต่เขาเครียดไปนิดหน่อย
นะแต่
ยืมตังค์แล้วไม่คืน
อย่า <laughs> ติดผมไว้50 บาทยังไม่คืนนะ
โอ้ยผมอีก20 บาทอะ
ฮะอย่านอกเรื่อง
มูลค่ามหาศาลนะ
โอ้ ไอ้เหี้ย
หลั งมันอยู่หลัง
หลังคา
สวยแล้วไง อุ้ยไม่อยู่แล้ว
เออมันตามมา
อุ้ยมันปวดฉี่ว่าหยุดให้มันฉี่กันดิ
อู้ เฮ้ยเมื่อกี้ภาพ กูเสียวแม่งจิตเนี่ยแหละอะ
ปิด
เฮ้ยขนลุกจริงเฮ้ย
ปิดปิด
ผมเป็นคนค่อนข้างจิตอ่อนเลยทีเดียวอะ
โอ้ยพาด ดูผมดิ
กล้องไอ้เหี้ยมึงจะมานั่งข้างกูทำไม
ก็กลัวไง ตอนแรกก็บอกไม่กลัวแหละ เอาแล้ววนกลับมาที่เดิมเนี่ยก็เจออีกแล้วโอ้ย
แหม โอ้ โอ้
กูเมื่อกี
โอ้
้ ขวามือ
Slender ขอโทษ กูถ้าเกิดกูสัญญาถ้ากูได้8 ใบกูจะไม่มาหามึงอีกเลย
โอ้ยเซนเดอร์แป๊บซี่
กูขอร้องแหละโอ้
โอ้ย
อู้โอ้
เอ้ย
เฮ้ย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 ไม่เอาหน้า
เซนเดอร์แป๊บซี่อย่า
Slender แมวไม่เอา
อ้าวแล้วบอกแป๊บซี่
Slender แมว เอ้ยอ้าว อ้าวเฮีย
อุ้ยอุ้ยลงไป
ไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้เฮีย เฮีย
อ๋อเซนโล
โอ้
เชื่อผม เซนโลครับ
โอ้
นี่เดินมาไม่ดูเลย
เฮีย
มันตันไม่ตัน
อ่ะ 4 ใบนะ
โอ้
ได้4 ใบ
โหลดภาคใหม่
ก็คลิปนี้ก็
จบเพียงเท่านี้
จบ <laughs> เพียงเท่านี้เลยฮะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยยังดิ จะรีบไปไหนฮะ ฉี่ผมยังไม่ทันล่า นะสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปด้วยเกลียนเอ้ยจบไปด้วยดีนะฮะ
ไม่ได้เพียง
ได้4/8 ขอสัญญานะ กูจะไม่กลับมาเล่นอีก ถ้าเกิด
จากใจเหรอ
ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนมานั่งด้วยนี่จะไม่กลับมาเล่นอีกนะ
ยังครับผม
ฮะ ก็สนใจลองโหลดมาเล่นได้ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ฮะ